สวัสดีค่ะ พบกับรายการ CPW Weekend พบกับดิฉัน จิ๊บ เด็กหญิงสุวัสราสุภเอม วันนี้นะคะจะมาเริ่มกันที่การเลือกตั้งคณะกรรมการนักเรียนประจำปีการศึกษา 2567 ค่ะ ซึ่งกิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมให้นักเรียนได้รับโอกาสในการเรียนรู้กระบวนการประชาธิปไตย วิถีการเป็นผู้นำหรือการทำงานเป็นหมู่คณะค่ะ โดยสร้างวัฒนธรรมด้วยกระบวนการประชาธิปไตย เป็นช่องทางให้ผู้เรียนได้พัฒนาศักยภาพ ได้สร้างพลังที่เข้มแข็ง เป็นเยาวชนที่สมบูรณ์แบบของประเทศชาติ โรงเรียนชลประทานวิทยาจึงมีการเลือกตั้งคณะกรรมการนักเรียนขึ้น โดยเปิดโอกาสให้นักเรียนทั้งในระดับชั้นประถมศึกษาและมัธยมศึกษามีสิทธิ์ในการออกเสียงค่ะ ผลการเลือกตั้งคณะกรรมการนักเรียนรุ่นที่ 19 ประจำปีการศึกษา 2567 ได้แก่ 1. ตำแหน่งประธานนักเรียน นางสาวปลายฟ้าน้อยอามาตย์ ม.5/3 หรือพี่น้ำฝน 2. ตำแหน่งรองประธานนักเรียนฝ่ายวิชาการ นายจิรวัฒน์คีรี ม.5/1 หรือพี่เก่ง 3. ตำแหน่งรองประธานนักเรียนฝ่ายสวัสดิการ นางสาวบุญยอรอรชร ม.4/5 หรือพี่พิกค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ เย้ มาต่อกันที่กิจกรรมชมนิทรรศการศิลปะในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 ในรายวิชาสถาปัตย์นักเรียนชมนิทรรศการหอชมเมืองในหัวข้อ ร้อยเป็นเรื่องเมืองปากน้ำอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ ภาพจะเป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะ โรงเรียนชลประทานวิทยาได้รับการนิเทศและตรวจเยี่ยม การพัฒนาคุณภาพด้านการจัดการการศึกษา โครงการการพัฒนาทักษะดิจิทัล หรือภาษาคอมพิวเตอร์ coding และการรู้เท่าทันสื่อสังคมออนไลน์อย่างสร้างสรรค์ Participate มีงบประมาณ พศ 2566 ค่ะ ขอแสดงความยินดีกับดร.นิตยาเทพอรุณรัตน์ผู้อำนวยการโรงเรียนชลประทานวิทยาได้รับการแต่งตั้งเป็นคณะกรรมการ ติดตาม ตรวจสอบ ประเมิน และนิเทศการศึกษาของเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานนทบุรี ปี 2566 ถึง 2569 ตำแหน่งกรรมการผู้แทนผู้บริหารการศึกษาขั้นพื้นฐานของเอกชน เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าโรงเรียนชลประทานวิทยาของเรา มีตู้จำหน่ายสินค้าอัตโนมัติด้วยนะคะ มีทั้งน้ำ มีทั้งขนม อร่อยมากๆเลยแหละ ไปกินมาแล้วค่ะ และจะมีวิธีการใช้ยังไง ไปชมกันเลยค่ะ
CPW ทักครับ วันนี้จะพามาดูตู้จำหน่ายสินค้าอัตโนมัติ แบบใหม่แบบสับขวัญใจของชาวชปว มีสินค้ามากมายหลายแบบให้เลือก การใช้งานก็ง่าย สะดวกเพียงแค่เราสัมผัสที่หน้าจอเลือกสินค้าที่ต้องการ เมื่อเราเลือกสินค้าได้แล้วรอระบบสักครู่และชำระเงินได้ทันที แต่ที่นี่เราชำระเงินผ่านบัตรนักเรียนกันนะ ไม่ต้องพกเงินสดเลยสะดวกสุดๆเมื่อชำระเงินเรียบร้อยแล้วให้เราไปอยู่ตรงหน้าตู้ที่เราสั่งสินค้าไว้
Wow.
แล้วรอรับของแบบชิลๆพวกจะจำหน่ายสินค้า สังเกตตรงช่องหยิบสินค้านะ จะมีเสียงแจ้งเตือนดังกิ้งนั่นแปลว่าสินค้าของเราถึงแล้ว เราสามารถหยิบได้ทันที ตู้จำหน่ายสินค้าอัตโนมัติ ใช้ง่าย สะดวก ใครเดินผ่านเป็นต้องลองใช้บริการกันทั้งนั้น ตู้จะมีบริการ 3 จุดด้วยกันคือ ข้างซุ้มประตู 7 ครัว 1 อาคาร 3 และข้างห้องสมุดตึก EP อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะ
วันนี้หมดเวลาลงแล้ว CPW Weekend จะมีอะไรมาอัปเดตอีก อย่าลืมติดตามกันนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย